สวัสดีครับ อยู่ช่อง Boyfast Track นะฮะ วันนี้ก็มารีวิวการนำเสนอการเปลี่ยนแบตเตอรี่ CBR500 ก็ เปลี่ยนไม่ยากนะครับผม เปลี่ยนเองได้ที่บ้านนะครับผม ตัวนี้ก็ มันก็จะมีโค้ดขึ้นแบบรถข้างหลังผมนี่นะครับ Triumph Speed Triple 765 เพราะว่าเวลาถอดขั้วแบตแล้วมันก็จะมีไฟโชว์ด้วย ตัวนี้มันก็จะ แก้ไขยากนิดนึงนะครับผมต้องไปที่ศูนย์แล้วก็ลบโค้ดอย่างเดียวคันข้างหลังนี่ก็จะยากหน่อย แต่คันข้างหน้านี่ก็สีแดงก็ไม่ยากมากครับ ก็เปลี่ยน เราก็ไม่มีไฟโชว์ด้วยนะครับ แต่ว่าขั้นตอนก็คือเราต้องเอา กุญแจไว้ที่ข้างนอกก่อนนะครับ เป็นกุญแจนิรภัยนะฮะ ก่อนที่จะเปลี่ยนแบตนะครับผมกุญแจนี้อย่าเพิ่งเสียบใส่ เพื่อป้องกันปัญหาเรื่องไฟ ลัดวงจร อย่าเพิ่งเสียบเบ้ากุญแจนะครับ อันนี้แบตลูกเก่านะครับผม ของ CBR500 นะฮะอันนี้ก็จะซื้อมาใหม่ แบตไทยนะฮะแบตไม่ ได้แพงอะไรมากนะครับ แบตไทย ร้านอากาก็ให้เครดิตนิดนึงนะฮะส่งเร็วร้านอากาอยู่กรุงเทพนะครับผม ขั้นตอนการเปลี่ยนก็คือ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับผม เดี๋ยวกลับกล้องหน้า ขั้นตอนการเปลี่ยนก็คือถอด ตรง น็อตเบาะตรงนี้ออกนะครับผม ถอดน็อตเบาะแล้วก็ เนี่ยฮะสองตัวนี้หกเหลี่ยมได้ที่ขันไว้แล้วนะครับ จะได้ลดขั้นตอนเพื่อความรวดเร็ว นะครับผม เอาไว้แล้วก็เราก็ถอดเบาะนี้ออกนะฮะ ถอดเบาะออกแล้วเราก็ นำแบตเตอรี่ลูกใหม่ นะครับ ดูขั้วเขาสักหน่อยนะฮะ ขั้วเขาอาจจะไม่ได้ใช้ก็ได้นะครับ เพราะว่าเรามีขั้วเก่าอยู่ อาจจะใช้ขั้วเก่าก่อน อันนี้ก็จะเป็นสำรองอะไหล่ไว้ นะครับผม ก็เอานอนที่กระดาษรองก่อนก็ได้นะครับ อันนี้เรามีแบตเก่า เราก็ขันขั้วออกนะครับผม ขันขั้วแบต เก่าออกได้เลย น็อตเราก็มีไว้แล้ว แล้วก็ใช้น็อตเก่าก่อนนะฮะ น็อตเก่าก็มีนะครับผม ใช้น็อตเก่าให้เป็นประโยชน์ก่อนนะครับ น็อตเก่าก็ออกมา ส่วนน็อตใหม่ก็เก็บไว้ใช้ รอบต่อไป นะครับ แล้วก็ เอาน็อตออกมา ไม่แน่ใจว่าน็อตมันจะออกได้ไหม น่าจะได้นะ ใส่เข้าไม่ได้ เดี๋ยวผมขออนุญาตเอาน็อตออกแป๊บนึงนะครับผมเดี๋ยวพักวิดีโอสักครู่ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนการใส่กันได้เลยนะครับ ขั้นตอนการใส่ก็คือใส่ขั้วบวกก่อนนะครับผมขันให้แน่นก่อนแล้วค่อยใส่ขั้วลบนะฮะตอนถอดก็ถอดขั้วลบก่อนแล้วค่อยใส่แล้วค่อยถอดขั้วบวกนะครับ อันนี้ก็ ขันเลยนะครับผม นี่ครับ ขันให้เขาให้แน่น ให้เขาเข้าไปเลยนะครับ